ครับผมเพชรสุวรรณมิวฟ้าบุญเซียนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมนานครับผม
ซ้อมอยู่ที่
นนทบุรีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาที่นั่นี
ก็ม เทพกรเล็กก็มงคลแก้วครับ
แล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่นะ
อายุ19ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
65ครับ
แล้ววันนี้เรามาเข้าเวรแทน
ใช่ครับผม
ก็รู้ตัวเมื่อวานเลยสายด่วน
ใช่ครับ
ยิงตรงกรุงนนท์มาบุรีรัมย์
มา ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ครับเป็นไงตอนนี้ไฟต์นี้ซ้อม
ก็ฟิตซ้อมดีอยู่ครับแต่มันจะไม่ได้เร่งเฉยๆครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ยังไม่มีรายการ
ใช่ครับ
แต่จะบอกว่าให้มาแทนก็เอานะ
ครับ
รายการขึ้นเนาะ
ครับผม
ช่วงหนึ่งเราหายไป
อ๋อกลับไปอยู่บ้านครับ
อยู่บ้าน
ครับ
ไปเดินนอกเส้นทางไปสักนิดนึงใช่ไหม
ใช่ ครับ
และคิดไงถึงกลับมาเหมือนเดิม
พี่บูมให้โอกาสครับผมเลยได้กลับมาครับ
เราก็เลยได้กลับมาเนาะ
ครับผม
ตอนนั้นเราต่อยไฟต์สุดท้ายเลยเราต่อยไว้ที่
ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันนั้นเจอใคร
เจอกับธงสยามครับ
เป็นไง
โดน แทงน็อกครับ
อ๋อแพ้น็อกเข้าไป
ครับผม
ตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นต่อย126ครับ26 27เนี่ยครับ
แต่วันนี้มาปล่อยๆต่อยเพราะว่าเรามาเข้าเวรเนาะ
ครับผม
แต่ร่างกายตอนนี้เป็นไงคิดว่า
ก็น่าจะได้สัก 70% ได้อยู่ครับ
70% ได้แต่ถ้าต่อยเนี่ยขึ้นคืนนี้เป็นไง
ก็ต้องรอดูบนเวทีเอาครับผม
เพราะวันนี้เราต่อยคู่แรกเลยนะ
ใช่ครับ
คิดว่าระบบหายใจร่างกายนี่พร้อมปะทะไหม
ก็พร้อมตลอดครับ
ก็ต้องค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับผม
แล้ววันนั้นเราแพ้ปุ๊บเราก็หยุดยาวไปเลยใช่ป่ะ
ครับ
ทั้งหมดกี่เดือนเนี่ย
ปี3เดือนครับ
ปีกับ3 เดือน
ครับ
แล้วเพิ่งมาไฟนี้
ครับผม
แล้วหยุดนี่เราก็คือกลับมาอยู่ที่บ้านเลย
ครับ
ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
ครับผม
แล้วเรามาเข้าค่ายที่ซ้อมตอนที่ยังไม่มีรายการต่อยนี่เรามาซ้อมที่นี่อยู่ประมาณเท่าไหร่
6 เดือนได้
6 เดือนได้ก็คือวิ่งซ้อมทำร่างกายไปเรื่อย
ครับผม
ก็เลย ที่ว่ารอรายการเนาะแล้วอันนี้มาก็เข้าเลยพอดี
ครับผม
แต่มันไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรแค่นั้นเองแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟแล้วประมาณที่ต่อยมาเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ถึง100ไหม
ก็น่าจะถึงครับ
ได้จะได้เนาะ
ใช่
เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนหนองบัวลำพูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ขอฝาก FC ชาวหนองบัวลำภูมื้อนี้เป็นกำลังใจให้เพชรสุวรรณบูมเซียนด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับผม
เต็มที่แน่นอนนะถึงจะมาแทน
ครับ แต่
ไม่ทำให้ผิดหวัง
ครับ
นะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ